หัวข้อที่สองนะคะ การประยุกต์สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งไอสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะ ลักษณะของมันก็คือ การเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันนะคะ ระหว่าง A นะคะ A ก็คือจำนวนนะคะ จะเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะคะ หรือจะเป็นจำนวนทศที่เป็นทศนิยมก็ได้ แต่ว่า A เนี่ยนะคะต้องมีค่า ห้ามต่ำกว่าหนึ่งนะคะนี่ยังจำได้ไหมห้ามต่ำกว่าหนึ่งแต่ว่าห้ามถึงสิบ นะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นการเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์นะ เราเรียนมาแล้วนะคะ ก็น่าจะจำได้แหละ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่ง นะคะ บอกว่าจงหาผลลัพธ์นะคะ ของแปดคูณสิบยกกำลังสี่บวกสามสิบเก้าคูณสิบยกกำลังสี่นะคะ นักเรียนจำการดึงตัวร่วมได้ไหม ครูเคยพูดถึงการดึงตัวร่วมก่อนหน้านู้นนะคะ จำได้ไหมเนาะ เด็กชายเซฟจำได้ไหมลูก จำไม่ได้แล้ว จำได้ไหมคะ
อันอันเป็นข้อไหนครับ
เอ่อหมายถึงการดึงตัวร่วมอะค่ะหนูจำการดึงตัวร่วมได้ไหม ที่ครูบอกว่าหน้าตาเหมือนกันก็จะดึงออกมานอกวงเล็บอะค่ะจำได้ไหมลูก อ่ะไม่รู้อะจำได้จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ สมบัติการแจกแจงเข้ามาช่วยนะ และสมบัติการแจกแจงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการดึงตัวร่วมนะคะ สมบัติการแจกแจงเราก็เรียกอีกแบบหนึ่งว่าการดึงตัวร่วมก็ได้นะ เวลาเราพูดแบบบ้านๆนะคะ ก็คือเราดูว่าในวงเล็บเนี่ยนะคะ มันมีอะไรที่หน้าตาเหมือนกันอยู่นะคะ เราก็ดึงออกไปนอกวงเล็บได้นะคะ อันในวงเล็บเนี่ยสองวงเล็บเนี่ยมีอะไรที่หน้าตาเหมือนกันคะ มีอะไรหน้าตาเหมือนกันคะ
สิบสิบยกกำลังสี่ครับ
ใช่นะคะ เครื่องหมายคูณก็เหมือนนะ แล้วก็เลขสิบยกกำลังสี่นะคะ หน้าตาเหมือนกันเดะเลย เพราะฉะนั้นครูก็เลยดึงออกมาค่ะ นี่เขาเรียกว่าการดึงตัวร่วม ดึงออกมานอกวงเล็บค่ะ นี่หน้าตาเหมือนกันใช่ไหม ก็ดึงออกมาเลยนะคะ พอดึงออกมาแล้วก็กลายเป็นตัวเดียวกันนะคะ รวมกัน เหลืออะไรบ้างที่ครูยังไม่ได้ดึง มีเลขอะไรเหลือคะ มีเลขอะไรลูก
แปดกับสามเก้าครับ
มีเลขแปดค่ะ มีเลขสามเก้าค่ะ แล้วก็เครื่องหมายบวกนี่ค่ะ อยู่ตรงกลาง เครื่องหมายบวกก็ต้องเอามาด้วยนะ แปดบวกสามเก้านะคะ นี่ที่ครูยังไม่ได้ดึงก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ จากนั้นครูก็เอาแปดบวกสามสิบเก้าได้เลย แปดบวกสามสิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็คูณกับสิบยกกำลังสี่เหมือนเดิม ทีนี้สี่สิบเจ็ดคูณสิบยกกำลังสี่เนี่ยอยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือยัง
ยังครับเพราะว่าเกินสิบไปเยอะเลยครับ
ยัง ใช่เพราะว่า สี่สิบเจ็ด มันเกินสิบไปนะคะถ้าสัญกรณ์ต้องห้ามถึงสิบนะคะเลยต้องทำยังไงคะถ้าไม่อยากให้มันถึงสิบ
เดี๋ยวจุดครับ เติมจุดครับ
ใช่นะคะเราหัวใจสำคัญก็คือการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ
เติมจุดหลังเลขสี่ครับ
การเลื่อนจุดพอเลื่อนจุดทศนิยมเสร็จนักเรียนจะต้องมีการคูณสิบเข้าไปเสมอ คูณสิบนะคะยกกำลังเป็นบวกหรือเป็นลบอยู่ที่ว่านักเรียนเลื่อนทศนิยมไปข้างหน้าไปข้างหน้าก็คือไปด้านนี้นะคะ ถ้าเลื่อนไปด้านหน้าเลขชี้กำลังของสิบจะเป็นบวกหรือเป็นลบลูก ถามได้ไหม เป็นบวกหรือเป็นลบ
ลบครับ
จริงเหรอ
ลบครับ
เลื่อนไปหน้านะ
หน้าบวกครับ
อ่าไปหน้าต้องเป็นบวกนะคะแต่ถ้านักเรียนถอยหลังนักเรียนจะเป็น
ลบ
ลบนะคะแบบนี้ทีนี้จุดทศนิยมตอนนี้มันอยู่ที่หลังเลขเจ็ดนะคะ แต่เรามองไม่เห็นเพราะเขาไม่เขียน แต่เราก็ต้องรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะคะเราจะต้องเลื่อนจุดทศนิยมนี้ไปอยู่ตรงไหน
หลังเลขสี่ครับ
อ่าเลื่อนไปหลังเลขสี่อันนี้คือเรียกว่าเลื่อนหน้าหรือเลื่อนหลังคะลูก
เดือนหน้าครับ
อ่าเมื่อมีการเลื่อนหน้าหนูก็ต้องคูณสิบยกกำลังอะไรคะ
ลบ สิบยกกำลังหนึ่งครับ
สิบยกกำลังหนึ่งค่ะเก่งมากนะคะเลื่อนหน้าเลขชี้กำลังเป็นบวกแล้วก็มันเลื่อนไปกี่จึ๊ก ก็ใส่บวกเท่านั้นถ้ามันเลื่อนไปห้าจึ๊กหนูก็ใส่สิบยกกำลังห้าแต่อันนี้มันเลื่อนแค่หนึ่งจึ๊กหนูก็เลยใส่แค่สิบยกกำลังหนึ่งก็พอ แต่อย่าลืมของเดิมของเดิมของเรามีสิบยกกำลังสี่อยู่นะเนี่ยตัวนี้นะคะ จากนั้น เลขยกกำลังนะคะที่มีฐานเท่ากัน เราสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ นะคะครูก็เลยเอาหนึ่งมาบวกสี่เลยนะคะหนึ่งบวกสี่มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
ห้าครับ
ก็เลยตอบเป็น สี่จุดเจ็ด คูณสิบยกกำลังห้า
สี่
เองนะคะเลยได้คำตอบตัวนี้มานะ โอเคผ่านไปนะคะต่อไปข้อที่สองค่ะข้อที่สอง ตัวไหนหน้าตาเหมือนกันลูก
สิบยกกำลังห้าครับ
สิบยกกำลังห้านะคะเครื่องหมายคูณด้วยนะเครื่องหมายคูณด้วยสิบยกกำลังห้า สิบยกกำลังห้า สิบยกกำลังห้า โอเค ครูก็เลยดึงออกมาค่ะนี่ดึงออกมาเห็นไหมคะนี่ดึงออกมาเลยดึงออกมานอกวงเล็บเลยค่ะ จากนั้นตัวไหนบ้างที่ครูยังไม่ได้ดึง
สี่สิบสองกับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าครับ
มีเลขสี่สิบสองมีเครื่องหมายบวกแล้วก็มีเลขเจ็ดร้อยห้าสิบเก้านะคะนี่ไงที่ครูยังไม่ได้ดึงมันก็ยังอยู่ในวงเล็บเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นครูก็เอาสี่สิบสองบวกเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเลยค่ะสี่สิบสองบวกเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าได้เท่าไหร่
แปดร้อยเอ็ดครับ
ได้แปดร้อยเอ็ดนะคะนี่แปดร้อยเอ็ดคูณด้วยตัวข้างนอกก็คือสิบยกกำลังห้านะคะสิบยกกำลังห้าแต่แปดร้อยเอ็ดเนี่ยมันอยู่ในรูปสัญกรณ์หรือยัง
ยังครับ
ยังค่ะต้องทำยังไงคะ
เลื่อนจุดครับ
เลื่อนจุดไปไหนคะ
หลังหลังเลขแปดครับ
อ่าต้องเลื่อนจุดไปอยู่หลังเลขแปดนะคะอันนี้คือเลื่อนหน้าหรือเลื่อนหลังเนี่ย
เลื่อนหน้าครับ
ถ้าเลื่อนหน้าต้องคูณด้วยสิบยกกำลังอะไร
สองสิบยกกำลังสองครับ
ใช่ค่ะเลื่อนหน้าต้องเป็นบวกเนาะเลื่อนไปสองจึ๊กนะคะนี่ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้หนูเลื่อนไปหนึ่งจึ๊กสองจึ๊กนะคะก็เลยคูณสิบยกกำลังสองนั่นเองแต่อย่าลืมคูณของเดิมของเราที่มีอยู่ก็คือสิบยกกำลังห้านั่นเองนะคะในของเดิม จากนั้นนะคะสิบยกกำลังสองคูณสิบยกกำลังห้ามันเป็นเลขชี้กำลังที่มีฐานเท่ากัน นักเรียนสามารถเอาเลขชี้กำลังบวกกันได้นะคะสองบวกห้าก็เลยเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ดครับ
ใช่ค่ะสองบวกห้าก็เลยเป็นสิบยกกำลังเจ็ดนั่นเองนะคะก็เลยตอบ แปดจุดศูนย์หนึ่ง นะคะคูณสิบยกกำลังเจ็ดค่ะนี่ได้ตัวนี้มานะคะ
แปดจุด
ต่อไปข้อที่สามนะคะข้อที่สาม มีอะไรหน้าตาเหมือนกันคะมีอะไรหน้าตาเหมือนกัน
สิบยกกำลังหกครับ
อ่าสิบยกกำลังหกค่ะเครื่องหมายคูณด้วยนะเอาเครื่องหมายคูณออกมาด้วยนะคะ ก็ดึงออกมาเลยนี่ไงดึงออกมาตรงนี้นะคะ รวมกันเลยดึงตัวร่วมนะคะมันก็เลยร่วมกันกลายเป็นเหลือตัวเดียวแบบนี้ แล้วเหลืออะไรบ้างที่ครูยังไม่ได้ดึง
แปดสิบห้ากับสามสิบเจ็ดครับ
แปดสิบห้าเครื่องหมาย ลบแล้วก็เลขอะไรคะ สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
นะคะเอาเครื่องหมายมาด้วยนะลูกนะอย่าเอาแค่ตัวเลขมาไม่งั้นหนูไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรต่อนะเอาแปดสิบห้ามาเอาเครื่องหมายลบมาแล้วก็เอาสามสิบเจ็ดมานะคะแปดสิบห้าลบสามสิบเจ็ดก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สี่สิบแปดครับ
อ่าสี่สิบแปดนะคะแล้วก็คูณกับตัวข้างนอกนี่แหละนะคะก็คือสิบยกกำลังหก แต่สี่สิบแปดมันอยู่ในรูปสัญกรณ์ไหม
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ ต้องเลื่อนจุดไปไหนคะ
หลังเลขสี่ครับ
ต้องเลื่อนจุดไปอยู่หลังเลขสี่ทีนี้มีการเลื่อนจุดก็ต้องมีการคูณสิบเสมอ มันเลื่อนไปหน้าหรือไปหลัง
เลื่อนไปหน้าครับ
เลื่อนไปหน้ากี่ตำแหน่งคะกี่จึ๊ก
หนึ่งตำแหน่งครับ
หนึ่งตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคูณสิบยกกำลังหนึ่ง
หนึ่งครับ
แล้วก็อย่าลืมคูณของเดิมของเดิมของเราคือสิบยกกำลังหกนะคะ ทีนี้สิบเนี่ยนะคะมันมีฐานเท่ากันเนาะสิบยกกำลังหนึ่งกับสิบยกกำลังหกฐานเท่ากันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้นะคะครูก็เลยเอาหนึ่งบวกหกเลยหนึ่งบวกหกเท่าไหร่คะลูก
เจ็ด
อ่าก็เลยได้เป็นสิบยกกำลังเจ็ดนั่นเองนะคะก็เลยตอบ
เจ็ด
สี่จุดแปด คูณสิบยกกำลังเจ็ด นี่นะคะได้เท่านี้นะ บางคนบอกว่าครูมันได้เท่ากันจริงไหมนะคะ อ่ามาดูว่ามันได้เท่ากันจริงไหมนะ สมมุติว่า อ่ะเดี๋ยวลบก่อนนะคะ บางคนงงว่า เอ๊ะ ถ้าผมไม่ดึงตัวร่วมล่ะนะคะ จะทำยังไงเอามาดูอันแรกนะคะแปดคูณสิบยกกำลังสี่ แปดคูณสิบยกกำลังสี่หมายถึง หมายถึงอะไรคะแปดแล้วตามด้วยเลขศูนย์กี่ตัวลูก
สี่ ตัวครับ
สี่ตัวนะคะ นี่ไง มันก็คือแปดหมื่นเนาะแปดคูณสิบยกกำลังสี่ก็คือแปดหมื่นนะคะ กับอีกวงเล็บหนึ่งสามสิบเก้าคูณสิบกำลังสี่ สามสิบเก้าคูณสิบกำลังสี่ก็คือใส่เลขสามเลขเก้าไป แล้วก็เติมเลขศูนย์กี่ตัว
สี่ตัวครับ
ตัวค่ะ แปลว่าเอาแปดหมื่นเนี่ยนะคะ บวกกับสามแสนเก้า แปดหมื่นบวกสามแสนเก้าได้เท่าไหร่คะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นครับ
อ่าได้สี่แสนเจ็ดหมื่นค่ะ ทีนี้เขาให้เราตอบให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปอยู่หลังเลขอะไรคะ
หลังเลขสี่ครับ
หลังเลขสี่ค่ะ อ่า เมื่อมีการเลื่อนจุดทศนิยมต้องมีการคูณสิบเสมอ หนูเลื่อนทศนิยมไปอยู่หลังเลขสี่แปลว่าหนูเลื่อนไปข้างหน้า กี่จึ๊กคะ
ห้าครับ
อ่า นับด้วยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่หนูมาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็น สี่จุดเจ็ดคูณสิบยกกำลังห้านั่นเองถามว่าค่าเท่ากันไหมลูก
เท่ากันครับ
เท่ากันนะคะ ครูก็เลยบอกว่าถ้าเราใช้การดึงตัวร่วมเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะ มันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ